คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะตโยจะคุเวโรวรุโนปิจา อธิวายุตาปาจุลโหกุมารโรตระตาโกอัตระสมาเทวาสิทธิตัวปัสสายังอังคายโยอิสิโนสวกาสเพชยราโมภวันตุโนชยธัมโมจังสังโฆจาตนะปะโรจาชยทังเอเตนะพุทธเตเทนะโหตุโนชยมังคลังชโยปิยพุทธัสสะสิริมโตยังมารสจัมปาปิมโตปราชโยอุมโพชัยอุมโพโพธิมันเทปโมจิตวาจยตถาเยนะคณามเหสิโนชโยปิยพุทธัสสะสิริมโตยังมารสจัมปาปิมโตปราชโย
แต่ว่าอันนี้มันเป็นแปดหานี่
ครับ
สังเกตดู
อยู่ในอ่างน้ำมนต์เป็นแปดหา
น้ำตา
เออ
แต่ว่าอาจารย์ท่องยิน ผู้เราเสียชีวิตไปนั่นเราไปบอกเมื่อคืนนี่ที่คุณตา
ให้ ไปบอกมือขึ้นนี่แปดสาม
แปดสาม
แปดสามแต่ว่าเขาสิขึ้นที่ร่องกับบ่จักเนาะอันนี้ก็บอกของท่านสู้กันฟังแล้วแต่ดวงไฟ
เพิ่นบอกว่าจังไหนพ่อลุงก่อนที่สิบอกมาแปดสามเนี่ยครับ
มันไปสิไปจักมันไปใส่ไปเงี้ยนี่
ครับ
ไปเงี้ยหา แล้วมันมาอย่างละคู่ห้วยมาเจ้าอีกแล้วท่าน ว่า กับบอกความหน้ากำลัง บอกแล้วจะจะเริ่มแล้วแปดสามบอกแล้วหายังแก้วไปอะไร
เว้าเท่านั้นน่ะ
บอกเท่านั้นละ บอกเป็นตัวนี้เนี่ย หุ่นเนี้ยขึ้นมามาเขียนไว้เรา
เขียนไว้เลยที่
เขียนไว้เลยเนี่ยจังว่าเราเอาสู่ลูกสู่หลานฟังหนึ่งตัว อันนี้บ่แม่นสิตัวก็แม่นบ่ตัวก็แม่นเพราะมันเป็นอย่างนั้นนี้
มันเป็นอยู่ในฝันเนาะ
เออเป็นในฝัน
โอ้
แต่หาจังหนึ่งวันจับแท่งอยู่เคยได้หลายตัวเลย
ครับ
โอ้แต่กี้พ่อลุงเคยฝันแม่นอยู่มันบ่
นี่
โอ้
ครับ
บอกเก้าหาว่าว่าอย่างบอกเก้าหาก็แท่งตัวโตตัวเดียวรุ่นแล้วเก้าหาก็เต็มตีน
โอ้ย
บ่ได้บอกหลายคนอันนี้คือกัน สูงสูงแต่ว่ามันคนไหนก็กันล่ะ คนมาต่ำเลย
ครับ
หุ่นบักใหญ่เลยที่ที่ไปหามันบ่เห็นหน้าบ่พ่อลุง
เออ
ย่างไป
เห็นหน้า
เห็น
ย่างไปไปบอกเลขแล้วบอกเฮ้ยว่า
ยังไปไปบอกมาอย่างนี้สินะ
โอ
ไปถามว่ามาอย่างโอ้ยมาเจ้าแล้วท่านว่าคนเดียว
้
วันนี้จะเริ่มแล้วล่ะแปลหา หันยังไงเขาไปอ่อนแล้ว ก็บ่หันเลยเว้ากันหรือเว้าสั่นหนูเนี่ยกันบ่ผู้น้อยมาหาแล้วอันนี้
ผู้น้อยที่เป็นหยังกับพ่อลุงครับ
มานี่คันเราที่เว้าแต่ว่าคันที่เปรียบเทียบเนาะมัน พอเรื่องนี้มันสิเป็นเก้าคนเดียว อันที่จริง แต่ว่า หรือมันจะเป็นอยู่กับ ผู้น้อยกับพระจัก บ่ได้เว้าอย่างหลายความเลย
โอ้ยย่างไป
บ่ได้เว้าอย่างได้ถามไม่ได้ถามพระลุงนี่แหละถามก่อน
หลานชายมันผู้น้อยนี่เนาะไปหามันบ่ครับ
เออ
หลานชายผู้โลกเสียชีวิตไปนะครับ
ละ
เพิ่นก็เพิ่งมื้อนี้ทำบุญหาเนาะครับ
เออ
เมื่อวานก็ทราบภารกิจไปแล้วนะครับมื้อนี้เป็นมื้อทำบุญ
อืม
พอลุงฝันเมื่อคืนนี่มันบ่ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันขึ้นก่อนจะมาทำบุญ
เออว่ามันสิได้
ฝัน
นั่นนี่ว่ามันปากเป็นนี่อะไรนี่เอาเว้าสู่กันฟัง
ฝันขึ้นตื่นเช้ามามันมือบุญไหม ตื่นเช้ามามันมือบุญมันบ่ครับพ่อ
เออก็มือเช้านี่ก็มาตั้งกองบุญนั้นมาล่ะ
ครับ
ครับ
เออ
ก็ได้เว่าให้พี่ให้น้องฟังเย็นบ่พ่อลุง
เว้าให้พี่น้องฟังเว้าให้หมดล่ะก็แล้วแต่ผู้ใด เรื่องว่าฝันจังซั่น ก็บ่ได้ หากว่าบ่ได้ว่าชื่อเอาเลขก็บ่ได้ว่าเลขแต่ว่าจะลืมเลยล่ะแปดห้า
เพิ่นว่าวันไปโอ้เพิ่น
เออผู้นั้นเว้าเว้าแล้วหันหลังเข้าไปอ่อนหลอนนี่มันบ่ว่าคนหน้าคนหลังนี่มัน ผู้เมียคือว่าว่าผู้น้อยมา ยกขึ้นเขียนไว้อย่าลืม เขียนไว้
ตั้งแต่กี้แต่ก่อนพ่อลุงก็เคยฝันแม่นปันจับแข้งมาทีครับ
ไว้ นัดเขียวบ่ได้นี่ว่ามันฝันตรงๆมันหนักบ่เอาซื่อๆนี่
งวดว่าหันฝันบ่งวดผ่านมาบ่
ว่าว่างานได้สามศูนย์อ่ะไม่ได้ซื้อศูนย์สามสามศูนย์
บุ
ว้า
้ ย
บ่ธรรมดา
พ่อลุงก็คือบ่บอกแน่เห็นลูกเห็นหลานก็ได้
เอ้า มันเป็นเรื่องที่จาน เมื่อนั้นเขาได้ยินเขาข่าวว่ามันสิเลขมันออกวันที่สอง
ครับ
บาทนี้มันออกวันที่หนึ่งบาทนี้ ถ้ามันออกมากันหงายทั้งเกียงก็บาท
โอ้ย
บ่ไปสันสันจนกันเต็มตีนแล้วก็ไม่ซื้อน่ะ ตอนนั้นตัวเดียวน่ะไม่ได้ไปซื้อหลาย
ฝันได้สามศูนย์ตัวเดียวที่พ่อลุง
เออสามชนตัวเดียวมาซื้อขับมันก็ผิดแล้ว
ปาดปาดปาด
ไม่ยังไง วันนี้ก็เลยว่าเป็นไปหาแต่ว่ามันผู้น้อยอันเนี้ย
อืม
เพราะนั้นเราก็ตายแล้วไม่ว่าล่ะ
ครับ
จาก จากมันจะเป็นหนังเขาก็คือเอา
แต่ว่าเห็นเห็นน้ำมนต์เห็นน้ำตาเทียนเนี่ยพ่อลุงว่าเป็นแปดหามันบ่ครับ
แปดห้า เนี่ยเที่ยงกับไปแปดคันเราที่เบ้าเนาะ แปดห้าหนึ่ง สามตัว
เอาเห็นอยู่ในนี่
อืม
เป็นเป็นเป็นแปดหาที่พอ
แปดห้า
ครับ
อันนี้เป็นหนึ่ง
ครับ
คันผู้ที่ตีก็แล้วแต่ แปดคักๆนี่เต็มทีเลย
ครับ
อืมแปดครับครับ
เออ คันว่ามันจะแรกสามตัวตัวนี้ที่เป็นหนึ่งหรือที่เป็นกี่ตัวก็บ่จับ
อืม
เนี่ยตัวนี้เป็นหาคักๆนี่ผู้ใดสิว่าอย่างไรก็ตาม
โอ้ตัวนี้
หายดีนะครับ
โอ้แปดหายอีหลีเนาะพ่อลุงเนาะ
แต่ว่าผมเบิ่งคือยังหาสามนี่แหละ
หาสามบ่ แล้วแล้วนี่ แต่ว่าแล้วแต่มันสิบังบ่บังได้เพราะว่าพอลูกมันเป็นหนึ่งนี่ ตัวนี้เป็นหาตัวนี้เป็นแปด
โอ้ แปดหาหนึ่งสมบอกพ่อ
แปดห้าหนึ่ง
เออแปดหาหนึ่ง
ลุง
อืม
โอ้
เราเห็นเป็นแปดหาหนึ่งบ่
เออ
ห้าหนึ่ง
แปดหาหนึ่งเห็นแต่ว่าผู้นั้นให้แปดสาม
แต่ว่าผู้ผู้เราตายไปแล้วนั่น
ให้แปดสาม
เอามาให้แบบใดมาให้แบบใด
ทำบุญขึ้นนี่เนี่ย
จะว่าฟัง
อืม
เมื่อเส้นย่างไปหา
ปีหน้าไปต้องเพิ่นแน่จ้า
ย่างไปหาล่ะมาหยังกับคู่ไว้มันแค่กลาง
อืมหันมาทางพี่พ่อลุง
โอ้ยข้าเจ้าเปิดเพลงพี่น้องเอ้ย
หันมาทางพี่ บอกเพิ่นปิดเพลงนะ
มานี่ไปหาเลยไป ไปเฮียนล่ะมาหยังคู่เคยว่าของกันเนาะ
ครับ
ครับ
ห้วย เขาก็มาหาเจ้าแล้วว่ามาหาเจ้าอยู่ บ้านนี้เราบ่ว่าก้มหน้าก้มหลังแล้วก็เจ้าอย่าอย่าลืมเลยล่ะแปดสามว่าแล้วหันหลังแค่เฮาด้วยบัดย่างมาเลยย่างออกประตูมาเลย
หันหน้าใส่บ่ที่แรกจ้า
เอาที่แรกแต่ย่างแต่คือเฮาหันหน้าใส่เขาไปในเฮียนนั่นมาหยังคู่เพิ่นว่าแนวเคยเว้าของท่านเว้าให้ตาราง
ครับ
บ้านนี้ ห้วยเขาก็มาหาเจ้าแหละเอาสิมาหาเจ้าแหละว่าอย่าลืมเลยแปดสาม
เห็นนะครับ อืม
แล้วเราจะเว้าให้หมู่นี่ฟังกับหมู่หลาน
เออ หันมาทางพี่พ่อลุงเออเนี่ยมันจังตรงเออ
อ่า
อืมพอเพิ่นนั่นเห็นอยู่ในน้ำตาเทียนนี่เห็นเป็น
แต่ฮะ
แปดหามันบ่พ่อลุง
เออ
โม่งกงเลยติครับ
มองกล้องเลยล่ะ
มักบ่พ่อลุงแปดหานี่มักบ่ครับ
ว่าก็มาแล้วก็ซื้อขึ้นซื้อลงก็ติดพอดีเลยกันว่ามันสิออกตัวนั้นน่ะเดี๋ยวนี้รับแสนมาแล้วนี่
โอ้หลักแปดมาแล้วบ่พ่อลุง
มาแล้ว
ใส่แปดที่พอแปด
นี่
โอ้แปดเนี่ยนี่ดีพี่น้องครับ
แม่นนี่เด้
ลองลงเนี่ย
แต่ว่าเมื่อคืนเราฝันว่าอาจารย์ทองเย็นพวกเราล่วงลับไปแล้วนี่ไปบอกแปดสามพี่น้องครับ
อืมอืม
เออ
อืม
วะ
แปดสามนะครับ
ไปบอกตรงๆแปดสามตัวเดียวบ่พ่อลุง
ตัวเดียวนั่นแหละว่าแล้วหันมาแซวไฟเอาหลอด
จัด จัดให้ตัวเดียวโคโลแปดสามนะครับ
เออ
ว่าธรรมดานะครับคุณตานี่
โอ้คือฝันคักเถอะ
ครับ
นะครับ
มันงวดนั่นยังไงศูนย์สามสามศูนย์ตัวงวดมันออกมาแล้ว
งวดที่ผ่านมามันบ่พ่อลุง
บ่เอาซื่อๆ
ฝันว่าไผมาบอกบัดนี้งวดสามศูนย์
งวดสามศูนย์นั่นจักมันไผอันนั้นจักมันไผ แล้วบางก็คิดว่าอย่าลืมเลยศูนย์สามสามศูนย์ ไปเอาหลอดเลยว่าแล้วออกมาแมนอีหลีโทรหาบ่ได้ซื้อดิ
งวดเก้าหากับแม่นติพ่อลุง
ฮะ
งวดเก้าหากับแม่นติ
งวดเก้าห้ากับแมนเก้าห้าแต่ว่าเจ้าของเลยหัวพัน
โอ้
ซื้อตัวเดียวเลยเก้าห้า
โอ
เขาว่าอัน
้
บนล่างว่าบ่ซื้อตัวเดียวก็ได้ดอกเงินแม่นี่จะออกมาตัวเดียวพอทนเลยล่ะ
คุณตา
ฝันลักษณะเดียวกันบ่
เออฟังแล้วสนะเดียวบ่ได้บอกว่าไปตีอันนั้นนี่เนี่ยบอกคงกันเลยล่ะ
ตัวเลขเลยบ่จ้ะ
เออบอกตัวเลขเลย
โอ้ ฝันคัก
อันนี้จังว่ามาฝันนั่นสิก็แล้วแต่ดอกว่าเอาเว่ากันฟัง
เอางวดนี้ งวดนี้สามแปดตรง
โอ้แปดสาม
แปดสามแปดสาม
ๆโอ้แปดสามนะ
แปดสามแต่ว่าเขาจะซื้อกลับกันได้คันเขาจะซื้อ
ไป
ถึงจะซื้อฮอดคืนฮอดแปดห้าก็บ่ ไปได้นี่มันมันสิเป็นแปดห้านี่ผู้นึงว่า
อยู่ในนี่เป็นแปดห้า
เออ
แต่ว่าในความฝันนั่นให้ซื้อขึ้นซื้อลงเอามันบ่พ่อลุง
ก็สิมันจะสั่งกับว่าจากเราบ่บอกว่าซื้อขึ้นซื้อลงนี้
แต่ว่าพ่อลุงหันฝันตรงๆเลยเนาะ
เออ
แปดสามตัวเดียวโคโล
คันห้าเพิ่นโหนลงมาแปดสองได้ผ่านอีพอ
การบ่จักแล้วก็ซื้อบ้าง
นั่น ครับแปด
เนี่ย
เออ
สามแปดสองเนาะ
เออ
ค่ะก็ได้คือกัน
ครับแต่ว่าที่แน่ๆ
ได้
เราไปบอกแปดสาม
บอกไปสาม
ครับ
แต่ละผันตายไปแล้ว
ครับ
แต่ละคนผู้นั้นก็ตายไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าผีบอกหนคนบอกขึ้น
ก็แล้วแต่เออแต่จะคิดเอา
ครับแล้วแต่จะขึ้นเอา
เออ
แต่ว่าสำหรับคุณตาเนี่ยฝันแม่นมาตลอด
เออ
ทุกงวดเนาะ
ถูกมาตลอด
ว่าคันนั้นนั่น มักเลขคือเผาเงินว่ามีงานอยู่ว่าเราอย่าง
บุ้ยบอกแล้ว
คันซื้อก็ถูกรถมันบ่ครับ
เออ งวดว่างหันก็บ่ซื้อซะงวดอันมันออกงวดก่อนนั่นงวดสามศูนย์ศูนย์สาม เขาไม่ซื้อกระถิ่นคือเก่า
แปดสามมาเข้ากับที่คุณตาครับ
เออแปดสามครับนี่แล้วแต่
เอาแปดสามเอาคุณตาไปกินข้าวครับขอบคุณคุณตาหลายๆครับ
ครับครับครับเอาขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณ
ขอบคุณครับ
นั่นละ
ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วแต่ที่คิดเอาสิซื้อขึ้นสิลงก็แล้วแต่ ถึงสิซื้ออะไรก็ เอาเอาแต่ซื้อสับเอาเซ็ตเอา
ครับ แต่ว่าที่นี่คือแปดสาม
แค่นั้นแปดสาม
แปดสาม
ครับ
บ่ได้ตัวหรอก
พอได้
บ่ได้ตัวแมนคักๆเนาะพ่อลุงเนาะ
เออ
ฝันคักๆฝันคอนสิแจ้งหรือตอนไหนพ่อลุง
เออ โอ้ยก็สิแจ้งใกล้สิรู้แล้วกันเพิ่นบัดนั้นเพิ่นสิลั่นข้องหุ้ยหุ้ยนะ
โอ้ยแม่นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่น
แมนแมนแมน
แปดสามเม็ดเดียวนะครับคุณตา
เอาแปด
เม็ดเดียว
เราฝันแม่นอยู่แล้วนะครับ
เออ
แปดสามแปดสองก็ว่าไป
เอาเอาว่าไปอันนั้น
จ้า
ครับแต่ว่าเรานี่มั่นใจแปดสามตัวเดียวครับ
เอาขอบคุณหลายๆด้วยคุณตาเด้อนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆพ่อลุงครับ
เออ
ไปกินข้าวบ้าน
ขอบคุณครับ
สิไปซื้ออยู่นี่แปดสามนี่
นี่ตา
จ้า
งาน
มันถือว่าถือกระซ้างมันสิซื้ออยู่สิไว้จักหา
คุณ คุณถือว่าถึงกระตามท่าน
แล้วมั่นใจคัก
ตัวอยู่
ครับ
แล้ว
ครับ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 
ครับเอาขอบคุณหลายๆครับ